เป็นนกต่ออีกที แต่ว่าเขาจะเลือกผู้หญิงของเขาเอง แล้วก็ คุยคุยคุย แล้วก็ เวลาผู้หญิงโทรมา ก็จะให้เราเป็นคนพูด แต่ต้องพูดตามที่เขาต้องการ อยากให้เราพูดอะไร
เขาบอกว่าพัทยามันแคบนะ
แล้วมีคน
คือเขารู้จักเขาบอกว่าเขารู้จักคนใหญ่เยอะที่แบบไม่ใช่แบบพวกตำรวจหรืออะไรพวกนักเลงเนี้ย เขาจะสั่งเก็บเราตอนไหนก็ได้ แต่ถ้าเขาเก็บเราไม่ได้ เขาจะ โพสต์คลิปเราลงออนไลน์อะค่ะ
ก็มีเหยื่อรายที่สอง
ขู่หลายครั้งเหรอคะ
ก็คือหลังจากกลับมา
ไว้ในห้องน้ำหรือยังไง
ก็คือตอน
วันนั้นเขาบอกว่าให้เรา
ที่เก้าเขาโทรมาขู่ขู่ขู่
แกล้งทำว่า ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็
ให้ยิ้มให้ชวนคุยให้เหยื่อตายใจ
ทำการบล็อกเขาไป
จากนั้นเขาก็ทำกับเหยื่อรายที่สองเหมือนกับทำกับเรา แต่ก็คือเอาให้เรานอนคลุมโปงอยู่ที่โซฟา ก็คือไม่ทำกับเราแต่ว่าไปทำกับเหยื่อราย
เขาเป็นเหมือน อ้างตัวเป็นโมเดลลิ่งเป็นกระเทยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ทักมาหาเราแล้วก็แบบว่า รับงานเอ็นไหมในราคาที่สูง แล้วคือตอนแรกเราก็ไม่ได้รับเพราะว่ามันไกลจากพื้นที่เขาก็ให้ราคาเพิ่มขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเราเราก็เลยแบบตัดสินใจมา แต่พอมาถึงแล้วก็โดนหลอกอะค่ะเขาให้ราคาสองหมื่นค่ะ
โอ้สองหมื่นเลยเหรอ
สองหมื่นก็คือค่ารถค่าอะไรตั้งหาก
มาจากไหนฮะ
สองหมื่น มาจากพัทยาค่ะ เบ็ดเสร็จก็คือไม่ได้ค่ะโดนหลอกมาค่ะ แล้วก็คือเขา อ่าอ้างว่าลูกค้าติดธุระติดประชุม ให้เราเปิดห้องรอก่อน ลูกค้าจะมารับอ่าช่วงประมาณบ่าย เราก็ไปเปิดห้องรอก่อน หลังจากเปิดห้องรอก็คืออ่า เราจ่ายเงินไปจำนวนประมาณห้าร้อยบาท ก็คือเราจะรอเงินทอนจากพนักงาน แต่คือ เราได้ยินเสียงเคาะประตูในความคิดเราคือพนักงานมาเคาะประตูค่ะ แต่จริงๆไม่ใช่พนักงานค่ะ ก็คือในตัวเด่นชัย ก็คือเปิดผลักประตูเข้ามา แล้วก็ใช้มีดจี้ค่ะ ก็คือเขาบอกว่า อย่าส่งเสียงดัง ถ้าส่งเสียงดังกูฆ่ามึงแน่
อืม
กูมันกูหมั่นไส้เด็กพัทยามานานแล้ว ค่ะ
ตอนนั้นเราพยายามที่จะร้องขอชีวิตหรืออะไรยังไงไหมคะ
เราร้องขอค่ะ เราบอกว่า อ่า เรามีครอบครัวนะ หนูมีเงินเท่านี้เท่านี้ในกระเป๋า หนูให้หมดเลย
อืม
ปล่อยตัวหนูได้ไหม
อืม
หนูไม่จะไม่ทำอะไร ก็คือเราร้องขอชีวิต
อืม
เขาก็บอกว่าแล้วไง มึงมีครอบครัวใช่ครอบครัวกูไหม อะไรประมาณนี้
อืม
แล้วเขาก็ทำร้ายเรา แล้วก็ ทำ ไม่ดีกับเราอะค่ะ
อืม ที่สุดเป็นอะไรอะคะ
สารพัด ก็คือใช้ด้ามมีด อ่า ยัดเข้าไปในอวัยวะเพศเราค่ะ
อืม
จนกระทั่งอ่ามีเลือดออก ค่ะ
อืม
แล้วก็ เตะต่อยบีบคอเราสารพัด
แม้ว่าเราจะพยายามที่จะร้องขอเขาก็ไม่หยุดใช่ไหมคะ
เขาบอกว่าอย่าทำตัวน่าสงสารอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อ
คือเราไม่ได้ทำตัวน่าสงสาร แต่คือ เรากลัวจริงๆงานนั้น ก็คือร้องไห้เราก็โดน คือเราต้องยิ้มเราต้อง happy ไปกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่คือวินาทีนั้นมันมันไม่ใช่แล้วมันเป็นไปไม่ได้ มันทำไม่ได้แล้วไง ก็เลยโดนหนัก
อืม
เห็นว่าเขาบัง
จนทุกวันนี้ก็ ไม่กล้ารับงานแบบนี้อีกเลย ไม่กล้ารับงานทั้งพริตตี้ถ่ายแบบอะไรทุกอย่างไม่กล้ารับอีกเลยค่ะ
อยากจะให้ตำรวจเอาเรื่องถึงที่สุดหรืออะไรยังไงบ้างคะ
ก็อยากให้เรื่องถึงที่สุดค่ะ เพราะว่า เขาทำกับ ยาอ่าเหยื่อแต่ละคนแบบ สาหัสมากจริงๆทำร้ายร่างกายเราก่อนค่ะ เขาขู่ก่อน แล้วก็ทำร้ายร่างกายเรา แล้วก็ ร่วมมีอะไรกับเรา แต่ เขาไม่สำเร็จความใคร่เขาเลยเอา บังคับให้เราเสพยาค่ะ
เป็นยาอะไรฮะ
ให้เสพอะไรคะ
เป็นยาไอซ์ค่ะ
อืม
เขาเตรียมมาเองเหรอคะ
ใช่ค่ะเขาเตรียมมาเองค่ะ
อยาก
เยอะไหม
อ่าเป็น
ที่เขามีอยู่
หนูเห็นเป็นหนูไม่รู้หนูระบุมันระบุไม่ถูกมันคือจำนวนเท่าไหร่แต่ว่ากลัวตลอด จนทุกวันนี้ก็ยังไม่กล้าไปไหนนอกจากไปโรงเรียนอย่างเดียวค่ะ
ทาง
ไปโรงเรียนก็กลับบ้านแค่นี้
ตอนนั้นเราโดนพันธนาการเลยทำให้หนีไม่ได้
ใช่ค่ะส่วนมากจะถ่ายแบบอย่างเดียวค่ะ ก็เป็นงานนี้งานแรกแล้วก็โดน แบบนี้เลย กระเป๋าบัตรประชาชนเรา โทรศัพท์เราอยู่กับเขาหมดเลย
อืม
แล้วอีกอย่างมีดอยู่กับตัวเขาตลอดเวลา
อืม
ก็คือโซฟาก็ดันประตูไว้ อ่าน้ำหนักโซฟามันก็หนักพอสมควร
อืม
คือ ไม่มีทางหนีได้แค่นั้น ใช่ เมา อ่า เขาให้เราอัพยาเยอะๆแล้วเราไม่มีแรง จนร้องขอจนแบบว่า พี่หนูไม่ไหวแล้วมันจะน็อกแล้วอย่างเงี้ย มันมันไม่มันไม่ดีต่อร่างกายหนูอะไรอย่างเงี้ย เขาก็บอกว่าแล้วไงมึงก็ตายก็เรื่องของมึงสิอะไรกลัวด้วยอะไรหลายๆอย่างอะค่ะแล้วก็ไม่อยาก
เพราะว่า
คิดเรื่องแบบนี้ค่ะคิดว่ามันน่าจะจบจบไป ค่ะ